กิ่งกาชาดอำเภอบางละมุงเข้าเยี่ยมพร้อมมอบถุงยังชีพให้กับผู้ประสบเหตุบ้านไฟไหม้ในเขตพื้นที่ตำบลตะเคียนเตี้ยครับ นางสาวอิ่มใจบูรณกิจเลขานุการกิ่งกาชาดอำเภอบางละมุงพร้อมคณะได้เข้าเยี่ยมเยียนนางฐานิตาจงเสถียรอายุ ห้าสิบแปด ปีทำอาชีพค้าขายที่บ้านในตำบลตะเคียนเตี้ยอำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีหลังจากที่ประสบเหตุบ้านถูกไฟไหม้เมื่อวันที่ ยี่สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้ลูกชายของนางฐานิตาเสียชีวิตซึ่งลูกชายเป็นเสาหลักของครอบครัวปัจจุบันกำลังอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบความเสียหายคณะกาชาดจึงได้นำถุงยังชีพและเงินช่วยเหลือมอบให้พร้อมจะประสานงานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อเข้าซ่อมแซมบ้านต่อไปนะครับ นายชลธียังตรงผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีมอบทุนการศึกษาแก่นักเรียนนักศึกษาณวัดโสธรวรารามวรวิหารเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ โดยทุนการศึกษานี้มอบให้แก่นักเรียนและนักศึกษาที่มีความประพฤติดีมีจิตอาสาแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์รวมจำนวนทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ทุนเป็นเงิน หนึ่งล้านสามแสนบาทเพื่อช่วยเหลือในการศึกษาและส่งเสริมคุณภาพชีวิตของเยาวชนในจังหวัดฉะเชิงเทราครับ นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดตราดพร้อมด้วยคณะกรรมการเหล่ากาชาดเยี่ยมเยียนการปฏิบัติงานรับบริจาคโลหิตที่โรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์โดยความร่วมมือของโรงพยาบาลตราดและโรงเรียนสตรีประเสริฐศิลป์การบริจาคโลหิตครั้งนี้เปิดโอกาสให้ครูนักเรียนและประชาชนร่วมบริจาคเพื่อนำไปใช้รักษาผู้ป่วยและผู้ประสบอุบัติเหตุการรับบริจาคครั้งถัดไปจะจัดขึ้นในวันที่ สาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่โรงเรียนเขาสมิงวิทยาคมจงจินรุจิวงศ์อุปถัมภ์ครับ